สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วใน Game Thailand Channel นะครับ อยู่ผมพีทบันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามีเกมอัปเดตใหม่ล่าสัตว์เฮ้ย ล่าสุดเฮ้ย ถูกแล้วจะสะดุ้งทำไมนะฮะวันนี้เรามีเกมอัปเดตก็คือ War of Crown นั่นเองนะครับ War of Crown นะกลับมาเปิด closed beta ครั้งสุดท้ายเนาะก่อนจะเปิดจริงนะครับในเร็วๆนี้นะครับ วันนี้เราจะมีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับเกม War of Crown ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับก็ไปพบกันในเกมเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเกมแล้วนะครับในหน้าล็อบบี้เนาะถ้าใครดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ แล้วก็ใน Open Beta เนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยแบบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ Closed Beta ครั้งนี้นะครับรอบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 28 มีนาคมนะครับหมดแล้วก็รอ Open Beta ทีเดียวนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องการ farm garnet นะครับ garnet คืออะไรนะครับ garnet ก็คือหน่วยเงินในเกมนะครับหน่วยหนึ่งนะก็คือเป็นรูป ruby แดงๆนี่แหละด้านบนนะครับ ข้างๆกับเงินโกนะครับ เอาไว้ทำอะไรเอาไว้การสุ่ม summon ตัวละครต่างๆนะครับ เพราะว่าในเกมเนี้ยก็คือเราต้องหา hero มาอยู่ในทีมเรา ซึ่งถ้ามันมีดาวเยอะๆ มันก็เก่งเป็นธรรมดาใช่ไหมก็คือสามารถสุ่มได้นะครับกดเข้าไปดูนะครับด้านขวามือนะครับ ก็คือจะมีให้เลือกนะครับ ก็คือถ้าเป็น 30 garnet เนี่ยก็คือสุ่ม 1 ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสุ่ม 300 garnet เนี่ยก็คือเป็นแพ็ค10บวก1นั่นเองนะคือได้ 11 ตัวนั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะมีการสุ่มแมวน้อยด้วย แต่ว่าอันนี้ใช้แต้มเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดทีหลังละกันนะครับ วิธีการ farm นะมีหลายวิธีมากนะครับ แต่ผมจะเริ่มที่วิธีแรกเนาะก็คือใน ด่านผจญภัยนะก็คือ Adventure นะครับเปิดคลิกเข้าไปตึ๊บนะฮะ ด้านบนนะครับ ในแต่ละด่านเนี่ยจะมี mission ต่างๆนะครับ อ่ะเนี่ยมี mission ให้ทำนะครับ ก็คือ อย่างเช่นถ้าเคลียร์ครบ ฆ่าศัตรูหมดเนี่ยภายใน 7 turn หรือว่าเล่นโดยไม่ใช้เพื่อน หรือว่า รวมตัวละครทั้งหมดอะดาวไม่ถึง 20อะไรเงี้ยครับ ก็คือจะเป็น quest แต่ละ map ไปอย่างเงี้ย ก็คือเคลียร์ โดยที่ไม่ต้องใช้เพื่อนช่วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ไม่เอาเพื่อนนะครับ นี่ เพราะตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษมันก็ค่อนข้างแบบ งงหน่อยสำหรับคนที่ไม่แข็งแรงเรื่องภาษาแบบผมนะครับ ก็เอ้ยมันต้องทำไงวะ เพิ่งมารู้ทีหลังต้องอ่านดีๆนะครับว่ามันคืออะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดู การผจญภัยนะครับ ของพีทบันนะครับ มาแล้วนะครับ ในครั้งนี้ก็มีการอัปเดต patch เนาะ สำหรับการ closed beta นะครับ ก็จะมีเรื่องของธาตุต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ skill leader เนาะก็คือเข้ามานะครับ แล้วก็ในเกมนี้เนี่ยมันจะมีระบบที่ค่อนข้างลึกซึ้งมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่เข้าด้านหลังจะแรงขึ้นสำหรับตัวละครบางตัวละครเนาะแล้วก็อยู่ด้านบนอยู่ด้านล่างเลยครับ ก็คือโอ้โหมันค่อนข้างซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะ ใครที่สนใจก็ลองไปดูในเพจในกลุ่มก่อนก็ได้เนาะก็จะมีกลุ่มของเกมนี้อยู่นะครับอ่ะเราชึ่งๆนะครับ เลือกดูดีๆแล้วกันว่าจะเลือกตัวละครแบบไหนเนาะ ค่อนข้างหลายสายมากนะครับอ่ะจบแล้ว ดึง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  นะครับข้ามไปปุ๊บนี่ครับก็จะมีด้านล่างมันจะบอกว่าบวก garnet คูณ2ก็คือโบนัส mission clear reward นะครับ อ่ะ reward หรือ reward ไม่รู้ช่างมันนะครับ ก็คือได้2นะครับปุ๊บ นี่นะครับ ต่อมานะก็คือการเข้าไปในโหมด story นะครับ ก็คือไอ map ผจญภัยเนี่ยก็คือได้ 1 ครั้งต่อ1 map นะได้ทำได้แค่ครั้งเดียวเนาะแล้วก็ story นะครับเหมือนกันนะครับ กดเข้าไปดูนะครับ แต่ว่าเนี่ยค่อนข้างได้เยอะมากๆเลยนะ เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเคลียร์1ด่านก็จะได้30 60 garnet นะครับ60 garnet นะครับ ตอนนี้มีอยู่6 map 60 garnet 6 6 36 360 เม็ดเลยนะได้ 11 ตัว 12 13 ตัวนะครับ ตัวละครเนาะก็ลองสุ่มดูได้นะครับ ถ้าเล่นครบแล้วเนาะต่อมานะมันยังมีอีกนะ มันไม่ได้มีแค่นี้นะ เรื่องของการเก็บเลเวลผู้กล้าด้วยนะครับ ใครที่เคยเล่นเกม อัศวินทั้ง 7 นะครับ ก็น่าจะคุ้นๆเราผจญภัยนะ hero เนี่ย ครบ level max นะครับ ก็สามารถได้ garnet นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมเอาเจ้าตัวพระเอกเนี่ย ที่ชื่อว่า เอสเรนะ <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ถ้า ตัวสีดาวเนี่ย level max 30ปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ garnet 4 เม็ดก็คือตามดาวนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัว 1 ดาวเนี่ยเลเวลเต็มก็จะได้ garnet 1 เม็ดถ้าเป็น2ดาวก็ตามนั้นนะจนถึง 6 ดาวนะครับ ได้ตัวละครละ 1 ครั้งนะครับ ตัวละครละ 1 ครั้งเนาะก็คืออันนี้วิธีได้เพิ่มนะครับ มันยังมีอีกนะ มันยังมีเรื่องของ achievement แล้วก็ quest ด้วยด้านซ้ายล่างนะครับ กดคลิกเข้าไปดูที่เจ้าผู้หญิงนะครับ achievement นี่คือการเหมือนเคลียร์ครั้งแรกนะครับ ก็คือจะมีทั้งถ้าสมมุติว่า map แรกได้ 3 ดาวทุกอันก็คือครบ 30 ดาวก็จะได้ garnet เพิ่มนะครับ เพิ่มบวก 10ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็น hero ก็จะมีบวกเพิ่มนะครับ ได้ 6 ดาวก็จะมี บวก 30 garnet นะครับ อุปกรณ์สวมใส่ก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีอุปกรณ์ 6 ดาวแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็โซเชียลก็จะเป็นเรื่องของเลเวล ถ้าสมมุติว่าเราเลเวลครบ เท่าไหร่ก็จะได้ garnet เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงฮะ เจ๋งไหมแต่ว่าตอนนี้ผมมี 33 garnet นะ เดี๋ยวลองส่งให้เพื่อนๆดูดีกว่านะฮะ ดวงผมเป็นคนดวงไม่ค่อยจะรุ่งโรจน์เท่าไหร่ในเรื่องนี้นั่นไง การสังเกตง่ายๆแล้วสำหรับเกมนี้มันจะมีแบบถ้าสมมติว่าเราได้ เป็นสมุดสีน้ำตาล ขอบ เงินเงินเนี่ยก็จะเป็นพวก3ดาว แต่ว่าถ้าเป็น สมุดสีแดงเนี่ยก็จะเริ่มแล้ว4 5 6 ดาวนะครับ ถ้าเป็นตัว6ดาวเนี่ยมันจะมีพูดนิดนึงเนาะว่าแบบมันตกใจอลังการอะไรทุกอย่างนี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องของ Friend Point Summon นะครับ ก็คือเจ้าแมวเหมียวเนี่ยเอาไว้กิน ก็คือสุ่มไปเถอะ เอาไว้กินนะครับ อัพเลเวล ให้ตัวละครเรานะครับ มันค่อนข้างได้เยอะเนาะตามธาตุนะครับ อันนี้ผมก็ยังดวงไม่ดีอยู่ได้แค่2ดาวเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการ farm garnet นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของการ farm garnet นะครับซึ่งมันค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครเก่งๆได้ง่าย แต่ว่ามันก็อยู่ที่ดวงนะครับ อย่างผมเนี่ยโหสุ่มมาตั้งเยอะ มันก็ได้แค่แบบ5ดาว2ตัว เราเลือกเพิ่มไม่ได้ด้วยนะ บางคนแบบโหมีให้เลือกแล้วอ่ะมีคอลเลกชันให้เลือกแล้วว่าจะตัวไหนดีนะครับ ก็ย้ำมันอีกทีว่าตอนนี้นะครับเปิด closed beta เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 28 มีนาคมนะครับ ก็ใกล้จะ Open Beta เต็มทีแล้วนะรับรองว่าตอน Open Beta เนี่ยก็มีอัปเดตเพิ่มขึ้นมาอีกแน่นอนยังไงก็ลองไปติดตามนะครับในแฟนเพจ War of Crown Thailand นะครับหรือว่าในกลุ่ม War of Crown ก็ได้เนาะก็จะมีเพื่อนๆคอยบอกเทคนิคต่างๆนะครับการ farm การหาตัวละครตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะสามารถไปแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในทั้งเพจแล้วก็ในกลุ่ม Facebook นะครับ โอเคนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel gamevil Thailand ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะติชมก็สามารถติชมได้ด้านล่างนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคของเกมอะไรของค่าย gamevil นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้พิทบันลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย